สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับช่อง Kokii berry Channel นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศของการแต่งตัวนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเวทีมื้อนี้ที่เห็นใส่ชุดยาวแบบนี้นะคะแล้วก็แบบมีมงกุฎมีอย่างทุกคน เพราะว่าพี่แพรวนะคะได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการโชว์ใหม่นะคะ เป็นแบบว่า เอาเต้ยมาไว้ช่วงแรกนะคะ แบบเต้ยม่วนๆไปเลยช่วงแรกๆสินะ แล้วก็จะเน้นโชว์เน้นเพลงสลับกันอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้มีแบบว่าอะไรที่มันแปลกใหม่สินะ เพราะว่าบางทีแบบคือตามสเต็ปเก่านี่เพิ่นสิโชว์แล้วก็เพิ่นก็สิแบบร้องเพลงแล้วจะมาเต้ยจังซี้นะ คือมันก็เป็นรูปแบบเก่าๆเนาะก็เปลี่ยนบ้างอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังแต่งหน้า โดยพี่ทีมนะคะ ชื่อช่องอะไรนะคะ ทีม
ทีม Channel
Channel นะคะ อย่าลืมไปกดติดตามนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราต้องแต่งตัวน้องให้เสร็จก่อนแล้วก็ พอน้องจะได้ขึ้นแล้วเราก็ไปไม่แล้วก็เราแต่งตัวเสร็จแล้วแต่งหน้าแล้วก็ไปแต่งตัวแล้วก็มารอน้องลง
ใช่ นี่มีเซอร์ไพรส์
อะไรก่อน
ตอนนี้นะคะ พี่ทีมก็กำลังจะแต่งหน้าให้น้องน้ำตาลนะคะ อันนี้คือแต่งเพิ่มใช่ไหมคะ finish look นะคะ ก่อนที่
เออ
finish look นะคะ ก่อนที่จะขึ้นเวทีนะคะ อันนี้เป็นลุคของน้องโกกิ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเพื่อความปัง
จุ้ย ผมบาน
นี่ ข้างหลังก็จะเป็นคู่จงคู่จิ้นนะคะ มือนี้มาได้รูปแบบหวานๆสีชมพูกับสีม่วง เดี๋ยวกันนะ
เพิ่นเถียงห้าคนดาเสือตัวนี้สีชมพูเพิ่นว่า
เอาอันอยู่ตรงกันข้อเสือคือหวานแต่เขียนข้อเสือไอ้ตุ้ย คือมีไข่มุกไม่เหียง คือหวานแท้
มันเป็นเสียงยังไงเลย
อ๋อ
สีแดง
น้ำตาลเสื้อสีแดงก็ต้องปากสีแดงนะคะนี่ใช่ไหม คุณนะโอ้ยเห็ดหนาคือนั่งอย่างกันนะบอด้วยล่ะฉันเลือกบ่ได้ด้วยล่ะ
บอฉัน
เขาเลือกบ่ได้ไหมเออคือน้ำตาลเหมาะกับบทนางร้ายนะคะ
เดี๋ยวบ่ได้เบิ่งผมใส่
ให้ทุกคนเห็น ความลำบากของชุดเวลายางนะคะดู อันนี้คือ360องศา ข้างหลังแบบอ้าย เวลา
เนี่ยฝนตกเวลาไปออกงานข้างนอก
เออบ่ออกบ่ได้ได้นี่
เงินดานี่จริง
ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นไลฟ์สด คืออยากจะบอกว่ามันมีปัญหาอย่างนี้นะคะ ทุกคนคือคลิปเมื่อกี้อ่ะเป็นไลฟ์สดรอบที่19นะคะ แล้วก็คลิปนี้เป็นไลฟ์สดรอบที่20ถ้าว่าเป็นยังหนูคือถ่ายแบบ แบบงงๆ เพราะว่าคือไลฟ์สดรอบที่19น่ะ คือหนูอ่ะแบบชุลมุนมากแล้วที่หนูก็เลยแบบลืมถ่ายคลิปแล้วที่น่ะ ด้วยความที่ว่าไลฟ์สดเสร็จปุ๊บใช่ไหมพี่น้องคะหนูก็ต้องเก็บห้อง ซึ่งห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวห้องแต่งหน้านะคะ ก็ต้องรีบเก็บห้องแล้วก็ต้องรีบเก็บของเพราะว่ากลับไปที่อุดรนะคะ ก็คือแบบ8โมงเช้ากลับอุดรเลยนะคะวันนั้นน่ะ คือสมมติไลฟ์สดเสร็จปุ๊บมามื้ออื่นเช้ามา8โมงคือกลับอุดรเลย ซึ่งแบบมันก็แบบเออ ยังไงอะไรยังไงสินะ แล้วก็แบบอุ๊ยกลับมารอบนี้นะคะเพิ่งกลับมาเมื่อวานกลับมาเมื่อวันศุกร์นะคะ ตอนนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะไลฟ์สดรอบที่20นะคะ ซึ่งเสาร์หน้าก็จะไลฟ์สดรอบที่21อีกเหมือนกันนะคะ วันที่11 11 กันยายนนี้นะคะ สิงหากันยาเอาถูกแล้วนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะปัญหาของน้องโกกีคืออาจจะแบบว่าจะเออนิดนึงนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นชุดพี่แบงค์เหลืองๆมาละคือที่จริงอ่ะวันนี้ใส่3ชุดนะคะใส่ชุดสาวผู้ไทยหวานๆแล้วก็ใส่ชุดสีแดงแบบสวยมากนะคะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะแล้วก็ใส่ชุดนี้นะคะเป็นชุดแบบหวานๆเหมือนกันกับพี่แบงค์แต่ว่าคือเป็นใส่ช่วงของเตยล่าคืออยากจะบอกว่ารอบนี้นะสคริปต์เพลงเขากะหน่อยนะคะก็เลยแบบคิดว่าอุ้ยแต่ชุดเหลืองเนี่ยไม่ถ่ายรูปลงดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปใส่รอบหน้าแล้วค่อยถ่ายดีกว่าเพราะว่าด้วยความที่ว่ารอบเตยล่าเขาได้ลองแค่เพลงเดียวสินะก็เลยแบบเดี๋ยวมันสิแบบว่าคันเราถ่ายรูปลงไปก็สิแบบเอ๊ะเหมือนชุดเดิมชุดซ้ำหรือเปล่าสินะแล้วก็เก็บชุดนี้เอาไว้ใส่รอบหน้าด้วยนะคะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นแบบ เป็นชุดหางลากอะพี่น้องคะแบบมันก็สวยนะคะแบบอลังการงานสร้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะไม่มีอะไรมากน้องโกกิก็จะมาขอบคุณนะคะคุณแม่รัตดานะคะที่ให้ รางวัลน้ำใจน้อง Kokii berry นะคะคุณแม่รัตดานะคะเดี๋ยวไล่ไปทีละคนเลยเนาะ คุณแม่รัตดานะคะแล้วก็ขอบคุณคุณพี่ลิซ่าด้วยนะคะขอบคุณพี่จาด้วยนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจ Kokii berry ก็จะไล่ไปทีละคนทีละคนเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นขอบคุณแม่หมวยพี่วิภานะคะจากไลน์กลุ่ม FC น้องโกกินะคะแล้วก็พี่พลอยด้วยนะคะ แล้วก็นี่นะคะขอบคุณแม่เดือนด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนพี่น้องคะมันมีอย่าง นี่ค่ะขอบคุณพี่อัมพิขอบคุณพี่อัมพิกาด้วยนะคะแล้วก็ นี่ค่ะขอบคุณ FC จากฮ่องกงด้วยนะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนน้องโกกิก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจทุกๆคนเลยนะคะแบบเป็นพลังบวกให้กับน้อง Kokii berry ไม่ว่าจะเป็นทีม costume นะคะขอบคุณพี่ทีมที่แต่งหน้าให้น้อง Kokii berry ทุกรอบเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะพี่แน็กนะคะที่ทำผมสวยๆให้น้องโกกินะคะก็รู้สึกว่าสวยอยู่นะคะ รู้สึกว่าเข้ากับหมอก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณชุดสวยๆนี้นะคะจากพี่แบงค์นะคะจากร้านวรภพคอสตูมนะคะน้อง Kokii berry ก็ต้องขอบคุณชุดสวยๆเพราะว่าเป็นชุด feel แบบหางลากแต่ว่าอันนี้คือแกะออกแล้วนะคะพี่น้อง อันนี้คือแกะออกแล้วนะคะ นี่สะโพกแบบสับไหมคะแกะออกแล้วที่จริงมันจะมีเกาะหางลากตรงนี้นะคะเดี๋ยวเอาไว้ใส่รอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะใส่ถ่ายคลิปให้ดูนะคะน้อง Kokii berry ก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้มีโอกาสมาลองรอบนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองแบบ ฟังเสียงเจ้าของ ไลฟ์สดเสร็จเนาะพี่น้องคะก็ตามสเต็ปเดิมเฮาคือว่ากลับมาฟังเสียงเจ้าของเนาะก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันก็โอเคขึ้นนะลูกเอื้อนลูกอะไรแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบกลมกล่อมถ้าตามภาษาบ้านเฮาคือว่าแบบคันมันเปรียบเทียบกับอาหารการเรากินคือว่ายังบ่นัวจั่งซี้นะแบบ อาจพอกินได้แต่ว่าก็แบบอาจจะยังไม่กลมกล่อมจั่งซี้นะอันนี้คือแบบเปรียบเทียบกับรสชาติอาหารจั่งซี้นะพี่น้องเนาะก็เปรียบเทียบไป ซึ่งน้องโกกินะคะก็กลับไปอุดรอย่างที่บอกคือไปทำธุระเปลี่ยนยาง จัดฟันนะคะแล้วก็ กลับมาก็โอเคดีใจแบบเออได้ร้องเพลงใหม่รักขาที่พัฒนาดูนะคะคืออยากจะบอกว่าเพลงนี้เรามีแรงบันดาลใจมาจาก หมอลำที่เราไปดูตอนนั้นน่ะคือ ตอนนั้นหนูก็ประมาณอยู่ม.3นี่ล่ะไปเบิ่งหมอลำ คณะหนึ่งเนาะแบบว่า อ้าวเพลงนี้คือม่วนแท้แบบเราจนอยากลุกขึ้นเต้นจั่งซี้นะแล้วพอดีก็เลยว่าโอ๊ยเราก็เคยไปดูหมอลำจั่งซี้นะเราแบบเอาหยิบยื่นเพลงที่เราเคยฟังหรือว่าเพลงที่เราชอบเพราะว่าเราทำในสิ่งที่เราชอบหรือว่าเราเลือกเพลงที่เราชอบมันก็คงจะสนุกออกมาได้ดีจั่งซี้นะก็เลยเลือกออกมาหยิบออกมานะคะสำหรับใครที่ได้ดูไลฟ์สดอยู่นะคะก็คอมเมนต์ติเข้ามาได้นะคะพี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นการชมการติชมอะไรต่างๆ Kokii berry ก็อ่านทุกคอมเมนต์นะคะอาจจะไม่ได้ตอบกลับทุกคอมเมนต์แต่ว่าก็ พยายามนะคะพยายามแบบอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็เอาไปปรับปรุงนะคะหนูอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะแนะนำหรือว่าอะไรก็ตามนะคะสามารถคอมเมนต์ได้น้อง Kokii berry ก็อ่านเพราะว่ารอบต่อๆไปเราก็มีแรงผลักดันจากตรงนี้แหละค่ะพี่น้องคะจากคอมเมนต์ด้านไลฟ์สดแล้วก็จะเป็นคอมเมนต์ทางยูทูบนะคะเพราะว่า หนูรู้สึกว่าเราไม่ควรที่จะอยู่จุดเดิมสินะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะรอบนี้ก็มีโอกาสได้ร้องเพลงแบบ รักขาพัฒนาดูอย่างที่บอกนะคะแล้วก็ ร้องกับน้องๆนะคะน้องเค้กกับน้องน้ำตาลนะคะก็ดีใจนะคะซึ่งแบบ อย่างน้อยก็แบบว่า เรายังมีงานเฮ็ดเพราะว่าคือหนูอะมีเวลาอีกไม่นานเพราะว่าคือเดือนนี้เดือนกันยาอยู่แล้วใช่ไหมคะกันยายนก็เฉลี่ยแล้วพี่แพรวเพิ่นก็ไลฟ์สดอาทิตย์ละ1ครั้งก็คือวันเสาร์ซึ่งนับจากนี้ไปก็ประมาณไม่เกินบ่เกิน10รอบไม่เกิน10รอบน้อง Kokii berry ก็ต้องกลับไปที่อุดรอย่างถาวรเพราะว่าทางวิทยาลัยน้องโกกินะคะก็คือเทอม1เทอมแรกเนี่ยเทอมแรกของปีการศึกษาที่1หรือว่าปี1นี่พี่น้องเพิ่นให้เรียนออนไลน์แล้วทีนี้น่ะได้ยินคร่าวๆมาว่าเทอม2ก็คือเดือนพฤศจิกาเนาะหนูก็ต้องกลับไปเรียนนะคะหนูก็เลยคิดว่าก็ถ้าหนูไปเรียนก็คงจะไม่ได้มาขึ้นทุกรอบก็อาจจะมีแวบๆโผล่เข้ามานะคะในไลฟ์สดพี่แพรวเนาะกับพี่บิ๊กเนาะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ทุกรอบเพราะว่าคือไลฟ์อยู่นี่นะเขาไลฟ์ทุกวันเสาร์ซึ่ง ถามว่าหนูมาได้ไหมก็มาได้แต่ว่าด้วยความที่ว่าหนูเรียนจันทร์ถึงศุกร์จังซี้นะอันนี้คือเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าหนูก็ได้วางแผนเอาไว้แล้วเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราก็คุยกับคุณครูแล้วว่า คุยกับครูเพราะว่าหนูอะไลฟ์สดจั่งซี้นะแต่ก่อนน่ะเพิ่นไลฟ์วันอาทิตย์บัดนี้หนูก็ตื่นเช้าบ่ทันจั่งซี้นะก็มีการคุยกับครูบ้างครูที่ปรึกษานะคะก็ โชคดีที่ช่วงนี้เป็นช่วงเรียนออนไลน์หนูก็เลยสามารถมาทำตรงนี้ได้แต่ว่าถ้าเป็นอนาคตจั่งซี้ล่ะพี่น้องคะอนาคตก็บ่แน่บ่นอนเนาะอย่างเช่นแบบว่าถ้าเขาเลื่อนเปิดเทอมไปอีกก็ดีหนูก็จะได้อยู่นี่หนูก็จะได้อยู่นี่อีกต่อไปแต่ถ้าอนาคตเปิดเทอมสถานการณ์มันดีขึ้นอะไรต่างๆนะคะหนูก็ต้องกลับไปเรียนหนังสือก่อนนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะพี่น้องคะหนูก็ยังให้ความสำคัญกับการเรียนอยู่เพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นใบเบิกทางอย่างที่บอกทุกคนนะคะแต่ว่าสิ่งนี้ก็เป็นงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งที่หนูชอบเหมือนกันนะคะซึ่งหนูก็จะพยายามพัฒนาฝึกฝนต่อไปเพราะว่า กะมาหลายรอบแล้วรอบนี้เป็นรอบที่20นะคะ13 14 15 16 17 18 19 20ก็8รอบแล้วนะคะหนูก็ภาวนาอยากให้แต่ละคนแบบ เห็นศักยภาพของหนูหลายๆด้านที่หนูได้โชว์ออกมาซึ่งบางอย่างหนูอาจจะทำได้ไม่ดีเพราะว่าหนูอาจจะยังไม่ได้มีพรสวรรค์ด้านนั้นแต่ว่าหนูก็พยายามเติมเต็มนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะ FC บ้านน้อง Kokii berry ด้วยนะคะที่เป็นแรงผลักดันให้น้องโกกิมาถึงทุกวันนี้แล้วก็ขอบคุณนะคะพี่อุ๋ยนะคะที่ต้องเอ่ยชื่อนะคะเพราะว่าเป็น FC ที่แบบว่าตัวหลักๆเลยนะคะที่แบบ ผลักดันน้องโกกินะคะตั้งแต่แรกเลยนะคะทุกคนค่ะตั้งแต่แบบเรื่องชุดเรื่องอะไรต่างๆนะคะแบบบางทีก็มีการให้คำปรึกษาดีๆด้วยนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณคุณยายนะคะที่แบบว่า สิว่าจั่งใดล่ะพี่น้องคือหนูอะบ่ได้เป็นคนมักร้องเพลงเลยเดะคืออย่างที่บอกว่าคุณยายหนูนะคะแบบ เป็นคนที่แบบเลี้ยงดูเรามาเนาะก็มีแรงผลักดันจากตรงนั้นคือเมื่อก่อนหนูก็ได้ไปร้องเพลงแบบ เล็กๆน้อยๆอะพี่น้องคะตามงานนั้นงานนี้ก็ได้ไปประกวดร้องเพลงบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ประกวดแบบจริงจังแต่ว่าก็เคยได้ไปประกวดตอนนั้นก็คือแบบ ดีใจนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่บิ๊กพี่แพ้วนะคะที่ให้โอกาสน้อง Kokii berry คนนี้จะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะคือหนูอะมาอยู่ตรงนี้หนูไม่ได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับอะไรทั้งนั้นนะคะพี่น้องคะอยากจะบอกให้เข้าใจกันก่อนว่าคือหนูมาอยู่ตรงนี้ก็คือหนูอย่างเช่นสมมุติเลยนะหนูมาปุ๊บหนูก็แข่งกับตัวเองว่าอุ๊ยรอบที่13หนูมาตอนแรกอะหนูเป็นยังไงแล้วตอนเนี้ยหนูได้เท่าไรแล้วหนูแบบไปถึงจุดไหนแล้วแบบระหว่างแบบทำนองการเอื้อนการแบบหมอลำนี่แบบมันกลมกล่อมหรือเปล่าจั่งซี้นะหนูก็จะพยายามพัฒนาต่อไปนะคะคือหนูดูตัวเองทุกๆรอบหนูก็พยายามพัฒนาต่อไปเพื่อ อนาคตที่ดีของเรานะคะเผื่อไม่แน่ไม่นอนเนาะอนาคตอาจจะเห็นน้อง Kokii berry ผ่านด้านหน้าเวทีก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่น้องคะก็ต้องฝากเป็นกำลังใจให้กันซึ่งถามว่าในอนาคตถ้าหนูมีโอกาสได้ไปเรียนหมอลำได้ไปเรียนเป็นเรื่องเป็นราวหนูจะไปบ่ถ้าหนูมีโอกาสหนูก็จะไปนะคะก็ต้องขอบคุณไปตรงนี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ทีมงานนะคะทุกคนเขาก็ทานหมูกระทะกันอยู่นะคะพี่น้องเขากินเนื้อย่างกันอยู่ส่วนหนูก็จะขออนุญาตแบบถอดผมถอดชุดแล้วก็ไปกินด้วยกันนะคะเพราะว่าหิวเหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้อง Kokii berry ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันมานะคะสำหรับวันนี้น้อง Kokii berry ขอลาไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย